สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่างหัวกระเซาะกระเซิง <laughs> สิไปอั่น หาซื้ออั่นของกินอยู่ลิเดิ้ลพี่น้อง หาซื้อบักม่วงหมากไม้กินอยู่ห้างลิเดิ้ล วิว นี่ก็เวลาบ่ายสามกว่าๆแดดพี่น้องก็สิประมาณนี้ แดดจักหน่อย แดดแดด สิย่างลัดไปซอยนี้ดอก ขี้คร้านไปย่างข้ามซอยพู้น ย่างไปซอยนี้มันจั่งเงียบ ซอยทางพู้นมันรถหลาย แดดดี ซอยนี้สิเงียบเงียบพี่น้อง ย่างไปซอยนี้ล่ะ รถแคมปิ้ง รถแคมปิ้งมาเด้อพี่น้องเด้อย่างไปนำกัน ไปหาซื้อบักม่วงมากินอยากกินบักม่วง ย่างออกซอยนี้แล้วมันจั่งเงียบดี ซอยทางพู้นเบิ่งมันคือจั่งสิบึ้นบั้นบึ้นบั้นรถหลาย พู้นล่ะทางย่างก็ได้ นก นกมันได้แดด นกได้แดดร้องแวบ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  นกได้แดด แดดดีเขาเจ้านั่งชุมนุมกัน แดดดี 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 นกก็ร้องเพราะนก ร้อนเติบอยู่เดะนี่พี่น้อง ยี่สิบกว่าองศาพู้นละมั้ง ยี่สิบกว่าองศา ซี้ล่ะพี่น้องเงียบเงียบ ลางคนเขาเจ้าก็นอนตากแดดอยู่บ้านเจ้าของ นี่นี่ แดดออกเขาเจ้าก็มานอนตากแดด มีสระน้ำพลาสติกอย่างดี มีสระน้ำส่วนตัวพลาสติกอย่างดีพู้นล่ะ พู้นน่ะทางสิไปลิเดิ้ล ลิเดิ้ล พู้นล่ะห้างลิเดิ้ลข้างหน้าพู้น ทางข้างหน้าห้างลิเดิ้ล บ้านเมืองเจ้าสะอาดบ่พี่น้อง มีสนามหญ้า มีสวน พวกคอนโดก็เป็นคอนโด เป็นสัดเป็นส่วน พู้นน่ะห้างลิเด๊ล มันถูกพี่น้องของมันบ่แพง สิไปห้างลิเด๊ลของมันไม่แพง มันเป็นห้างที่ว่าของบ่แพงคนสิมาซื้อหลาย ห้างลิเด๊ล ย่างมาก็พอสิบนาทีบ่เจ้าว่า ส่วนมากของมันสิบ่แพงมันสิซื้อได้นะ สิบ่แพงแรงนะ เบิ่งหมากอันนี้ เบิ่งหมากบีนี่เขาเจ้าดกคักบ่ อันนี้ธรรมชาติเดะนี่ เนี่ย หน่วยลูกบีนี่เขาเจ้า อยู่ข้างรั้ว ขนาดธรรมชาติ เอาพี่น้องสิ สิเข้าห้างแล้วเด้อบัดเด้อ โอ้ย ยอดหมากอันนี้มันเป็นตาแซ่บแท้ เบิ่งหมากอันนี้เขาเจ้าพี่น้อง แอบถ่ายให้เบิ่งหมากอันนี้ หมากบลูเบอร์รี่ นี่ กำลังสุก ไปพี่น้องไปแล้ว บ๊ายบาย จะเข้าไปในห้างแล้วบ่ถ่ายในห้างไปแล้วค่ะ